สเปซเคียงคู่บ้านเคียงคู่คุณ
สวัสดีคร
สวัสดีคร
สวัสดี
ับ
ับ
ค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข้อไข่ใส่ข่าวค่ะ
เหลืองเหลืองดำดำ
รายการสุดยอดของ
อืม
เหลืองดำสีมันเด่น
เออเห็นไหม
ตัดกันนะ
เหมือนเหมือน
อืม
อืม
ผึ้ง
ใช่
ไม่หรอกคือเขาทนตัวเองไม่ได้
ครั้งที่อาทิตย์ที่แล้ว
อาทิตย์เขาทนตัวเองไม่ได้
เห็นไหม
ได้แหมเขา
คุณได้เห็นรูปบน
ได้ไหม
เฟซบุ๊ก กันเปล่า
เออเสื้อตัวนั้นสวยนะเสื้อตัวนั้นสวยนะ
อะไรล่ะ
มันเหมือนอะไรแหนมปลาย่อนเลยใช่ไหม
ไม่รู้
ทำไมยัน ดีดีดีไปอีกแบบนะพี่นะ
แต่ว่า
เออ
เสื้อไม่ต้องรีดใส่ปุ๊บตึงเลย
ใช่ ตึงเลย
พี่โสบอก
เอ้ยทำไมทำไมพูดเหมือนเมียผมเลยวะ ว่าตอนแรกเมียผมแบบเสื้อมันเก็บอยู่เป็นปีนะปีนึงใส่ที เมียผมว่าเอาเอาไปรีดพอหันมามองทีอ๋อไม่ต้องแล้ว
ฮะตึงเปรี้ยว่ะข้าวต้มมัดสู้ไม่ได้ว่ะ
เออ วันนี้มีข่าวอะไรอ่ะไม่เห็นมีอะไรต้องคุยกันเลยนะวันนี้
โอ้ตอนนี้
คือจริงๆเนี่ย
มีไหม
เรื่องใหญ่ครับฟ้าตอนนี้เลย
ผมจะบอกให้ว่า ทีวีเราเนี่ยนะตอนนี้มันมีเยอะช่องเหลือเกิน
อ่ะ อ่าอ่า
อืมอืมอืม
แล้วก็รายการเราเนี่ยที่คนดูรายการเราเนี่ยมันมันมีตลอดเวลาทั้งวันทั้งคืนน่ะมันมีรายการอื่นที่มีข่าวมีสาระเยอะแล้ว
อืมอืม
อืม
เพราะฉะนั้นเราเนี่ยควรจะเป็นจุดขายที่แตกต่าง
พวกไร้สาระเหรอ
พวกมาไม่จำเป็นต้องคุยถึงข่าว
เรื่องอะไรเรื่อง นี่อย่างเมื่อกี้เนี่ยเรื่องใหญ่ใหญ่มากเลย
อ่า
ที่
เรื่องเรื่องใหญ่คับฟ้าแล้ว
เด่งกัน ครับฟ้าใหญ่ครับฟ้า
อะไรก็ทำไมต้อง
อ่ะ ไม่เอาเอาเขาใหญ่มากแบบเออ
เอ้า ยังต้องต้องไปดูต้องไปดู
เต็มจังหวัดเลยอ่ะ
เต็มจังหวัดเลย
อ๋อ
อ่า
อันนี้ทำผมเสียว
เฮ้ยคุณเพชรนี่คุณ
อะไร
อะไรของคุณเนี่ย
พี่เพชร
มีอะไรในใจ
เออพี่เพชรมีอะไรป่ะเนี่ย
เออ เออ
ฮะมีอะไรในใจ
ไม่ เดี๋ยวต้องไปดูเ
ดูนั่ง
ฮะ
ขาใหญ่มากเลย
เรียบร้อยผิดปกตินะวันเนี้ย
เออ
มีอะไรในใจ
เออ
ช่วงนี้ผมเนี่ย
เจ็บคอเจ็บคอ
กลัวไปหมด ไม่รู้เป็นหวัดคัดจมูกมันทำอะไรก็
อ่ะเดี๋ยวเขาไม่รู้ว่าคือเรื่องอะไรแหม
อ่า
เอาไปก่อนดีกว่า
เอาไป
รองรอง
ไปดูผู้ยิ่งใหญ่
รองอธิการบดีสถาบันราชภัฏ
ผู้ยิ่งใหญ่
อะไรนะครับ
ใช่ป่ะ
ใช่
เออ
ใช่สิคิดนานเนี่ยเดี๋ยว
ใช่ใช่ ใช่
สกลนครสกลนคร
พี่ลุงอ่ะ
สกลนคร
เออสกลนครอุ้ยเขาใหญ่มากอ่ะดูดูดู
นี่เห็นไหมเนี่ย
ถ้ามากรุงเทพแล้วก็
ไม่ต้องให้ไม่ต้องให้เปิดคลิปให้
มันต้องเริ่มต้น
อ่าต้องเปิดก่อน
ดู
ต้นสิเริ่มต้นสิ
อ่าเปิดเออต้นเลยต้นเลย
ทำไมพี่มาขับ
อ่าอ่า
ต้นเลย
ต้นสิอย่างนี้ไม่ได้นี่ก็
หลายคนอาจจะดูแล้วแต่ว่า
อ่าตอนต้นตอนต้น
อ่า
เราให้เขา
อ่าเปิดใหม่
นี่
ดูซ้ำ
เปิดใหม่ตั้งแต่ต้นเลย
พี่ก็ขับรถออกมาเลยอย่างนี้มันก็ไม่ใช่นะครับ
เร่งเสียงหน่อย
ผมก็ไม่ทราบว่าพี่ไม่แสดงบัตรกับผมเลยผมก็ไม่รู้หรอกครับ
น้องน้องน้องต้องน้องต้องรู้หน่อย
อ๋อไม่หรอกครับผมก็ไม่รู้ว่าพี่ไม่แสดงบัตรกับผมผมก็ไม่รู้หรอกครับ
น้องน้องเองเนี่ย ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า เฮ้ยแบบนี้น่าจะเด็ดมากนะ
ผมทำตามหน้าที่ครับ ก็พี่ขับรถออกมาโดยที่ไม่คุยกับผมเลย ผมก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ ผมก็ไม่ยอมเหมือนกันครับถ้าพี่ทำอย่างนี้ผมก็ต้องขออนุญาต ดีๆอะฮะ
ไม่รู้หรอกครับ เมื่อไปกินเลี้ยงมาหน่อยไปเจอด่านผมเอาแอลกอฮอล์ ผมผมผมอาจารย์จักริดอ่ะราชพัฒน์อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวคุยกับน้องกันหน่อย
สวัสดีครับพี่ พี่รีบปิดบลูทูธในในรถก่อนได้ไหมครับ
จะฟัง
ผมไม่ได้ยินครับ ฮัลโหลครับ ครับพี่ ครับ เสียงมันเบาครับพี่เพราะว่าแกไม่ปิดบลูทูธในรถแล้วผมคุยโทรศัพท์นอกรถครับ คือแกคุยกับผมไม่ดีเลยพี่แล้วขับรถพุ่งผมมาเลยอย่างเงี้ยผมก็ต้องทำตามหน้าที่ก่อนนะพี่ แกขึ้นกูขึ้นกับผมผมก็ไม่รู้ว่าเป็นใค่ร
เออไม่ใช ไม่ใช่
บัตรก็ไม่เอาให้ดูผมก็ไม่รู้อะครับ ครับผม ครับแค่นี้ครับพี่ ครับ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  อะไรนะครับ
อายุเท่าไหร่
ยี่เอ่อสามสิบสามครับ
อ่าผมเนี่ยห้าสิบเอ็ด
ผมก็ไม่รู้ฮะ
แล้วผมอยู่ ผมอยู่นี่มาสามสิบปีเลยพวกนี้รู้จักผมหมดนะ
ผมไม่รู้จักหรอกครับถ้าพี่ทำอย่างนี้ผมก็
ไม่ใช่
อ้าวทำไมพี่มาผลักผมอย่างเงี้ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ เอาโอเค
อ้าวพี่ก็เป็นผู้ใหญ่พี่ก็ต้องให้เกียรติดิครับผมทำตามหน้าที่ผมก็พูดเพราะ
ผมให้เกียรติผมให้เกียรติ นี่มีการเลี้ยงอยู่นี่
ๆให้เกียรติแล้วเมื่อกี้ผลักผมมาผลักทำไมอะครับพี่ก็คุยกับผมดีก็ได้
น้องเนี่ย น้องเอารถมาปาดหน้าไม่ถูกนะ
พี่พุ่งออกมาจากด่าน
ผมเนี่ยนี่ไอ้น้องผมเป็นกตรจังหวัดสองสมัยนะ ตั้งแต่ผู้การอุดมนะ
ก็พี่ก็คุยกับผมดีๆนะครับผมทำถูกครับ
ไอ้น้องทำอย่างนี้ถูกไหมล่ะ ไอ้น้องทำไอ้น้องทำอย่างนี้ถูกไหม
ผมทำถูกครับ
น้องเนี่ยต้องไปหาผม
ผมทำถูกครับ
น้องต้องไปหาผม ผมนี่เป็นกรรมการตำรวจจังหวัดสองสมัย
ผมเข้าใจอยู่ครับพี่ นะครับ
ผู้ผู้กำกับสมบัติเนี่ย เพิ่งมาอยู่
ก็ไม่เป็นไรครับผมทำผมทำตามหน้าที่ครับ
ไปไป เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้น้องมีปัญหาไปเคลียร์เลย
ก็พี่ทำอย่างนี้ผมพี่มาผลักผมเองเมื่อกี้เนี่ย
ครับสวัสดีครับ ครับเรียบร้อยแล้วเรียบร้อยไม่มีอะไร ครับ
ผมนะ
ครับครับครับไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมไม่ว่าอะไรหรอกครับแต่พี่ก็ต้องให้เกียรติผมด้วยนะครับ
ครับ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  น้อง โอเคน้องไป เดี๋ยวถ้ามีอะไรพวกนี้คุยกัน นะพวกเรานะ
ถ้าพี่เป็นอย่างนี้ผมก็ไม่เคารพหรอก
เฮ้ย
เอาเปิดทางให้แกเปิดทางให้แก
อย่างเงี้ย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 
ไป
นี่เอารถมาปาดได้ไงอ่ะ
อ๋อผมไม่ได้ปาดหรอกครับ
เอารถมาปาดได้ไงต้อง
แต่พี่ขับรถพุ่งออกมาจากด่าน
ไม่ อย่างนี้ต้องไปคุยกันอยู่ในมหาวิทยาลัย
มันไม่เกี่ยวหรอกครับ
ผมเนี่ยเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่
ผมไม่รู้ครับ
คุณเนี่ยพันตำรวจโท
ครับผมไม่รู้ว่าพี่เป็นใครหรอกครับ
เออ
ใหญ่มาจากไหนผมก็ไม่รู้หรอกครับ
เขาไปคุยกันดิ
ก็พี่ไม่แสดงบัตรผมจะรู้ได้ไง
ก็ทะเบียนรถก็มีอยู่ไง
ทะเบียนรถมันบอกอะไรไม่ได้หรอกครับ
บอกได้ไงทะเบียนรถเนี่ยมันมีรถเนี่ยจดทะเบียนที่ประเทศไทยไง เฮ้ย
พี่ก็ยังไม่แสดงใบขับขี่ไม่แสดงบัตรอะไรผมเลย
ผมอยู่นี่มาสามสิบปีเลยเพิ่งมาไง รู้จักบ้างใครเป็นใครเหรอ
ผมไม่รู้หรอกครับ
ไปไปเฮ้ยออกไป
ก็พูดกันดีๆนะครับ
พูดดีอ่ะพูดดีป่ะแล้วก็รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ
ครับผมไม่รู้ครับจริงๆครับขอโทษจริงๆครับ
ป้อมนี้ป้อมนี้ใครใครอยู่ ลูกศิษย์ผมทั้งนั้น
ก็ใช่ครับลูกศิษย์ครับแต่ผมไม่รู้
แล้วถึงเวลาจะมาเป่าไง
อ้าว
เป่าก็เจอหมดอ่ะ
ผมทำตามหน้าที่ครับ
เอาข้างหน้าที่เป่าเจอหมดเลยเดี๋ยววันนี้
อ่าผมทำตามหน้าที่ฮะแต่พี่ก็ควรจะให้เกียรตินะครับ
ให้เกียรติอยู่ก็ขอแล้วไง
อ่า
เดี๋ยวอันนี้ ความกลางสุดขีดใช่ไหม
เออ
สไตล์ภูทรอย่างนี้เลยเจ๊ยเยอะเลยสไตล์ภูทร
อืมอืม
ขาใหญ่ภูทร
ขอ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 
ไม่ตกลงผมสงสัยเขาคือใครวะ
อ่า
เออ
ขอขอเอ่ยชื่อหน่อยได้ไหมคะ
เป็นเกียรติหน่อย
ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชาญชิตปรีชาเป็นคณบดีคณะวิทยาการจัดการและรองอธิการบดีฝ่ายกิจการนักศึกษา
อ๋อซึ่ง
มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครค่ะ
ซึ่งออกมาเฉลยเอง
อ๋อเป็นการจัดการ
นี่
แต่
เลยนะ
นี่สามทุ่มนะ
นี่นี่นี่อีกมาตรหนึ่งอ่า
นี่สามทุ่มพอหลังจากเกิดเหตุคืนวันที่สิบเอ็ด
อ่า
อ๋อ
สามทุ่มของเมื่อวานสิบสอง
อ่า อ่า
อ๋อ
ออกมาขอโทษขอโพย
มามาอีกแนวนะหายหายหายซ่าเลยใช่ไหม
มาอีกแนวหนึ่งเลย
ไม่ตำแหน่งนี้มันใหญ่ยังไงอะ
เป็นคนละคนเลยอ่ะ
อืม
ตำแหน่งนี้มันใหญ่ยังไงผมอยากรู้
ผมเคยเป็นกตลจังหวัดสองสมัยนะ
เดี๋ยวสิเดี๋ยวเดี๋ยว คือใหญ่ชั่วคราวตอนนี้ไม่ใหญ่แล้วอ่ะใหญ่แค่คืนเดียว
ตอนนี้เรียบร้อยเลย
เหนื่อยไหมดูดิ
โอ้
โอ
ฮะโอ้
ยน่ารักมากน่ารักน่ารัก
ยโอ้ย
พูดจาภาษาดอกไม้เลย
สงสาร
ยิ่งเป็น
ที่บ้านเขานะ
ยิ่งเป็นอาจารย์เนี่ยต้องเอาให้หนัก
ใช่
อืม
นะ
คณบดีอะไรคณะจัดการเหรอ
คณบดีคณะวิทยาการจัดการ
อ๋อจัดการนี่ไงเขาจัดการ
และเป็นรองอธิการบดีด้วยนะ อยู่มาสามสิบปี
อืม
ได้ย้ายออกก็ตอนนี้แหละ
ชี ชีวิตก้าวหน้าแค่นี้สามสิบปี
สามสิบ
ก็
เป็นแค่รองที่การบดี
ปี
ได้ได้แค่นี้ได้แค่นี้
ก็คงอยู่แค่นี้แหละ
ขับรถมา
อ่า
ขับรถมาแล้วก็มาปาดหน้า
อืม
มาปาดหน้าก็เลยเอ๊ะอธิบายว่าก็รู้จักกันอยู่นะคนกันเอง
อ่า
เพราะว่าผมจริงๆแล้วผมเป็นกรรมการตำรวจจังหวัดทั้งสองสมัย
ครับ
ตั้งแต่สมัยผู้การอุดมอยู่
อืม
ก็ไม่น่าจะเอารถมาปาดหน้าแค่นั้นแล้วก็ในท้ายสุดก็เป็นเรื่องเข้าใจผิด
ผมนึกว่าผมนึกว่าบอกว่าไป อาจจะบอกว่าเป่า เรียกผมเป่าเป่าผมบอกว่างั้นเดี๋ยวตามในราชวัฒน์เพื่อเข้ามาในมหาวิทยาลัยก่อน เพื่อเข้ามาในมหาวิทยาลัยแล้วค่อยคุยค่อยเคลียร์กันเพราะรู้จักหมด ทั้งท่านผู้กำกับทั้ง รองผู้กำกับ ลูกศิษย์ลูก
นะ หมดลายไม่เหลือลายเลยคืนก่อนใส่เสื้อลายมาหมดอีกวันใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีธรรมดามา
ไม่แล้วก็
ไม่มีลาย
ลายไม่เหลือเลย
คือพูดจาก็ดูไม่ตรงกันนะ
ไม่ คือคือคือเรื่องของเรื่องวันที่เกิดเหตุอะตำรวจเขาตั้งด่าน
เออ
อืม
อืม
แต่นี่มาถึงนี่ขับพุ่งเลยพุ่งแหกด่านมาตำรวจเขาก็เลยเอารถไปปาดหน้า
อืมเพื่อให้จอด
เพื่อให้จอดและเพื่อที่จะเป่า
ใช่เป่าก่อนมาเป่าก่อนอืม
อ๋อแล้วบอกว่าเป่านี่ได้ยินว่าไป
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่ยอมเป่านะ
อ่า
ไม่สรุปว่าเดี๋ยวนี้ขอขอรู้ได้ว่าไอ้ไอ้คนที่โทรไปหานั่นน่ะใคร
อืม
โอ้ยผู้
ผู้กำกับ
ผู้กำกับ
กำกับผู้กำกับ
เอาผู้กำกับ
แล้วผู้กำกับเพิ่งย้ายมา
เออ
ผู้กำกับได้ย้ายไปนะ <laughs> คือ ผมผมขอฝากไปยังใครก็ได้นะครับที่ม
อธิการบดีสภามหาวิทยาลัย
ี
อ่า
ที่ที่ที่มีอำนาจเหนือกว่าและและสามารถจัดการได้เนี่ยคือถ้าเรื่องนี้เนี่ยปล่อย
เออ
อืม
ไว้เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวอย่างที่แย่
อ่า บัว
ตัวอย่างที่แย่ข้อที่หนึ่งคือ
อืม
ในวงการตำรวจเองถ้าคนที่ยิ่งใหญ่ในตำรวจคุณดูแลลูกน้องระดับพันตำรวจโท
อ่า
ที่เขาไปต้อนรับทำผิดกันแล้วคนจนผิดกฎไม่ได้เนี่ยตำรวจคุณอย่าเป็นเลย
อืม
อืม
สองคือคนที่อยู่ในมหาลัยนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าคุณเป็นผู้บังคับบัญชาแล้วคุณมีลูกน้องเพราะเป็นระดับรองใช่ไหม
อืม
อันนี้นะคุณจะสอนหนังสือต่อ
อืม
เออ
ไป
อืม
อืม
อันนักศึกษานักนักนักศึกษาที่ไปไปเที่ยวดึกแล้วไปทำผิดวินัยมานะหมออะไรอาจารย์
เออ
<laughs> ตัวอาจารย์
อาจารย์อาจารย์พูดมากเกินไปหรือเปล่าอาจารย์ อาจารย์พูดมากเกินไปหรือเปล่ามาสอนผมเหรอฮะเปิดคลิปให้ดูเลยวะ
และแอนแอนแอนเริ่มรู้สึกว่าเขาเป็นโรคเดียวกับลูกนักการเมืองบางคนนะ
คือ
เออ
เริ่มจำไม่ได้ว่าตัวเองเป็นใคร
เออ
<laughs> รู้ไหมว่าผมเป็นใคร
ไม่ไหวเลยแย่จริงๆนะ
เออ
เออ
นี่ผบตรบอกว่าใหญ่แค่ไหนผมก็จับ
อืม
จัดการเลยนะจัดการเลยจัดการจัดการเลย
ใช่
ไม่ผมว่าผมบตรเอาอยู่แล้วเพราะว่ามันเสื่อมเสียเกียรติ
อืมเกลียด
เอ
ศักดิ์ศรีมาก
เลย
อ
คือแบบว่าคือ
ลูกน้องนั้นผลักอกอ่ะ
อืมอืม
เออ
ฮะ
ใช่
ผู้ใหญ่ถูกผู้ใหญ่ผลักอก
เออแต่
ไม่แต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 ่ตำรวจคนนั้นต้องชื่นชมนะ
อ่ะ อ่า
คือ
ยืนยันเออ
หนึ่งคือเขาเขาระงับอารมณ์ได้ดีแต่เย็นได้ดีสองแม้ว่ามีผู้ใหญ่มาสั่งแล้วแต่เขาก็ยังยืนยันว่าเขาถูกต้อง
ใจเย็น ใจเย็นนะ
ว่าเขาทำตาม
แต่
เพราะว่า
หน้าที่
แต่แต่แต่สุดท้ายก็
สิ่งที่
เออ
ปล่อยให้มันถูกป่ะ
แต่แต่แต่ผมแต่ผมเชื่อว่า
สิ่งสิ่งที่สูงสุดกว่าผู้กำกับก็คือกฎหมาย
อืม
แต่ผมเชื่อว่าเขารู้ว่ามีกล้องถ่ายอยู่
อืม
เลยพยายามลากเกมยาวปล่อยให้นี่คุณบอลล่อปลาไปเรื่อยล่อปลาไปเรื่อยนะ
อ่าอ่า
ใช่ใช่
ให้หมอนี่หลุดไปเรื่อยว่า
ซึ่งกล้องเนี่ยดูดูตั้งไว้เลยนะเพราะว่าดูมันไม่สั่นนี่
เออ อ่าคุณปอล่อปลาให้หมอนี่ออกไลน์มาออก
ตั้ง นิ่ง
อ่าออกไลน์มาเลย
ไลน์มาเลยออกไลน์มาเลย
ไม่ไม่
ออกไลน์
ออกไลน์มาเลย
ไม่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 ถึงขนาดขุดอย่างนั้นแต่ว่าเขาก็ผมว่าก็ลักษณะป้องกันตัวป้องกันตัว
อืม เก็บหลักฐานเก็บหลักฐานขี้เกียจเถียงเยอะเอาเงี้ยเอากล้องไปถ่ายไม่ต้องพูดมากเลย
เยอะเยอะ แล้วเขาก็ไม่ได้ไม่ได้ยั่วยุนะผมว่าเขาไม่ได้ยั่วยุนะแต่สิ่งที่พลาดทำไม่ถูกคือไป
อืมใช่ ใช่
อืม
ผลักเขาเนี่ย
อืม ใช่
อืม
คือเขาอยู่ในเครื่องแบบ
ใช่
อืม
ยังไงก็ตามถ้าเขาถ้าเขาไม่
อย่างเงี้ยไม่ให้เกียรติเขานะอืมไม่
อ่า
อยู่ในเครื่องแบบเขาเป็นไอ้น้องอะไรที่ไหน
ให้เกียรติเจ้าหน้าที่
อ่า
อายุต่างกัน
เออ
อ่า
เป็นเด็กว่าอันอันนั้นผมยังโอเคนะแต่นี่
นี่พันตำรวจโทนะ
เออ
พอเขาไม่อ่ะโอเคถ้าถ้าเขาจะพูดว่าอายุต่างกันคุณมารุ่นน้องถ้าเขาไม่ได้อยู่ในเครื่องแบบนั่นมันอีกเรื่องหนึ่งแต่นี่พอเครื่องแบบเนี่ยก็คือ
เออ
เขาอยู่ในหน้าที่ที่ดูแล
อืม
ไม่ใช่ถ้าเป็นถ้าเป็นดาบหรือเป็น
ประชาชน
อืมอืมอ่า
นะเป็นจ่านะตายแล้วน่ะ
อันนี้ชั้นสัญญาบัตรนะ
เออนี่พันตำรวจโทไม่กระจอกนะ
ใช่ใช่
อืม
คือเป็นขนาดรองสารวัตรแล้วนะเออ
รองสารวัตรใช่ใช่
อืม แล้วที่ผมสงสารคือผมสงสารพ่อแม่พี่น้องของอาจารย์คนนั้นเนี่ย
ผมไม่ไหวเมียเมีย
ที่นามสกุลนี้นะ
เมียเมียเมียทำ
<laughs> ด้วยนะ
มี
ไงเมียถ้ามีนะ
มีบอก เฮ้ยอยู่ที่บ้าน
เดินเดินเข้าไปในที่ทำงานก็อายเขา
ไม่ไม่เห็นอย่างนี้เลย
อืมใช่ใช่
ลูกเดินเข้าไปในโรงเรียนก็อายเขา
โอ้โหตาย ตายตายตายแล้วตื่นเช้ามา ขับรถไปโรงเรียนนะเจอรปภหน้าประตู
ก็อายเขา
อาจจะลึก
ไม่หรือหรือจะไม่อาย หรือเขาคิดว่าเป็นเรื่องธรรมดา
คงไม่ใช่ครั้งแรกแหละที่เบ่งอย่างเงี้ยอย่างงี้ดีกว่าต้องมี
แต่ว่าครั้งนี้มันมี
ใช่ใช่
ต้องต้องมีพฤติกรรมที่
หลักฐานเนี่ย
ที่แบบเนี้ย
ต่อเนื่องไหม
นิสัยแบบนี้เป็นอย่าง
เออ
เออใช่
นี้นะมันไม่แสดงครั้งนี้ครั้งแรกหรอก
อืม
แต่จริงๆมามองอีกมุมอาจจะเป็นคนดีก็ได้นะปกติ
รูปแบบพฤติกรรม
พอกินเหล้าเข้าไปเลยเปลี่ยน
คือปกติไง อันนี้พอน้ำเปลี่ยนนิสัยเข้าไป
ไปงานเลี้ยงมาไม่เราก็ไม่ได้ว่างานเลี้ยงจะกินเหล้าหรือเปล่าแต่ว่าอาจจะเป็นงานเลี้ยงอะไรแปลกๆแล้วสะกดจิตหมู่หรือเปล่าอยู่นี่แบบ
ไม่ใช่คือ คือกินกินจนแบบไม่มีสติจนรู้ว่าอะไรต้องทำอะไรไม่ต้องตัวเองเป็นถึง
แต่อย่างนี้มันก็ต้องต้อง
คณบดีนะ
ใครมองก็ต้องสงสัยไว้ก่อนนะว่าไอ้นี่เมาหรือเปล่าก็ต้อง
ก็คงเมาอ่ะ
อืม
สงสัย
<laughs> คงเมา
เมาสิ
คือ
ก็เขาบอกไง
ไม่ยอมเป่านี่ก็ตั้งข้อ
อ่า
เออใช่
สงสัยได้แล้วล่ะ
จริงๆอ่ะ
เออ
เข้าใจผิดกันหมด คุณตำรวจที่เขาเรียกมาให้เป่านะเขาจะให้เป่าไอ้แซกโซโฟน คือเขาเข้าใจผิดคิดว่าเป็นนักดนตรีอยู่ผับแถวนั้น
ไม่ใช่อะไรผมผมอยากรู้อย่างเดียวว่าแค่ดื่มอะไรมาเนี่ย
อ่าอ่า
อ๋อ
จะได้วัดรสนิยมในการดื่มหน่อย
อ๋อ
เป็นเบียร์ผู้ว่าหรือเป็น
<laughs>
หรือเบียร์ต่างประเทศหรือไวน์หรือเป็นในพวกแบล็กโซอะไรนะ
อ่าอ่าอ่า อ่าอ่า
ชีวัตโซก็ด้วยนะหรือเป็นฮันเตอร์
แต่ดูแล้วไม่ไหวอ่ะ
ฮะ
ไม่ไหวอ่ะ
อืม
อืม
ไม่อยากรู้เหมือนกันว่าทางมหาวิทยาลัยจะจัดการยังไงเนาะ
เอออธิการบดีว่าไงสภา
อืม
อืม
มหาวิทยาลัยว่าอย่างไรนี่
แล้วเป็นเอกตรอะไรกตร
ก็
สองสองสมัย
จังหวัดเนี่ย
ต้องลาออกเลยนะ
สองสมัย
สองสมัยต้องรอ
ใช่
แต่แต่ไม่รู้ว่าปัจจุบันเป็นอยู่หรือเปล่าไง
เออ
อ๋อเคยเป็นอาจจะเคย
พี่เคยเป็น
เคย
เป็น
นะสองสมัยตั้งแต่น่ะสมัยผู้กำกับสมบัติอะไรเลยที่แกอ้าง
เป็น ก็อุดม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 อะไรเนี่ย
แต่เมื่อเช้าเมื่อเช้าใครคุยให้ฟังนะเขาบอกว่าในในจังหวัดเนี่ยอย่างเงี้ยถือว่าใหญ่มากมาถึงได้กลางขนาด
อ่ะเออ
อ๋อ
นี้
คือถ้าเกิดมันอันนี้มาอยู่กรุงเทพนี่ผอนี่ธรรมดาเลย
เป็นเขาบอก เขาเขาบอกเขาเป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่อ่ะ
ชั้นผู้ใหญ่
โอ้มาก
เขาใช้คำเนี้ย
สีอะไรสีอะไร
ถ้ารองอธิการน่าจะสี่อะไรสี่
สีเก้าเหรอ
เก้าเก้าเหรอ
อุ้ยไม่ถึง
เป็นเป็นตำแหน่งอะไรผอสออ่ะ
ถ้าถ้านั้น
เออเออแปดแปดเก้านะ
ประมาณแปดอะไม่ถึงเก้าอะอันว่า
เหรอ
อ่า
ไม่รู้
อืม
เราไม่รู้เหมือนกัน
ชั้นผู้ใหญ่เลยเหรอผมว่าไม่ใหญ่ขนาดนั้นมั้งผมก็มีเพื่อนระดับนี้เหมือนกันนะแต่เขาบอกเขาไม่ใหญ่
ผู้ช่วยศาสตราจารย์อืม
เออ ผมก็ไม่รู้อ่ะ
อืม
พ่อผมระดับสิบเอ็ดผมพ่อผมก็ไม่ได้บอกว่าพ่อผมใหญ่อะ
นี่
เอ๊บอกเวลาเพื่อนผมไปข้าราชการนั่งรอบเวลาผมไม่นั่งคนเดียวทุกคนต้องฟังผมหมดเลยอะ
โอ้ใช่
อืม เมื่อเช้าโทรหาพ่อสั่งให้พ่อทำอะไรพ่อยังทำเลย
<laughs>
เออ <coughs> ผมไม่ไม่มียศไม่ไม่มีผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลยนะบอก เวลากูพูดมึงฟังกู
อ่า
<coughs> แล้วก็ผอสอคนนี้น่าจะรู้ว่า คุณแบ่งใส่ตำรวจแค่นี้ยังไม่พอนะ
อืมอืม
คุณรู้ว่ามีคนสามารถอาชีพเดียวที่ไถตำรวจได้
<laughs> คือชีพ
คือ
ฮะ
คือ
คือ
อาชีพที่เดี๋ยวที่ไถตำรวจได้ไถทุกอาชีพได้ไถนักการเมืองไถใครก็ได้นะ
อ่าคือ
สื่อมวลชนผอสอน่าจะรู้นะว่าอาชีพเดียวในโลกนี้ที่ไถตำรวจได้คือสื่อมวลชนเข้าใจป่ะ
แล้วถ่ายนักการเมืองได้ด้วยใช่
ไถ
อ่า
ไหมพี่
นักการเมืองได้ด้วยนะ
อ่า
ไถทหารได้ไหม ได้ไหม
ก็ไม่แน่อ่า
ได้นะ ได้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 ไถทหารได้ทหารไถตำรวจได้ไหม ไม่ได้กรณีไม่ได้เพราะกรณีนะใช่ป่ะ
ก็ไม่รู้
ยุคนี้อาจจะได้ก็ได้
ยุคนี้อาจจะได้คือหากินแทนได้
เออ
อาจจะไม่ไถโดยตรง
อ่า
คือมัน
เออ
แย่งที่ทำกิน
ทำ
เห็นเห็น
เออ
ทำงานแทนกัน
แย่งที่ทำกิน
เห็นคลิปอย่างนี้
เออ
คิดว่าสื่อมวลชนโดนเหยียดหยามเลยนะ
ว่าถ้าอาจารย์เนี่ยอาจารย์ คลิปนี้นะจะขึ้นหน้าหนึ่งเลยนะพรุ่งนี้เช้าเนี่ย
อ่าอ่า
เบิร์น
อาจารย์
อ่า
เออไถก่อน
เจอเจอพวกสปริงเกอร์ต่างสปริงเกอร์ต่างจังหวัดนะ
อ่า
พวกหัวหน้าศูนย์ต่างจังหวัดอาจารย์เนี่ยเนี่ยพวกผมจะส่งข้าวส่วนกลางสื่อนะ
คือเรากำลังจะบอกว่าในทุกวงการทุกสาขาอาชีพ
มันจะมีอ่า
เออ
มันจะมีทั้งคนดีและคนไม่ดีปนกัน
เออ
ใช่ใช่
ใช่
นะมันอยู่ที่จริงๆมันอยู่ที่เขาเขาอยู่ที่ที่เขาสอนเนี่ยการบริหารจัดการ
อืม จัดการตัวเองไม่ได้เลย
งานเข้าคือ
จัดการเลย
งานเข้าหนัก
สงสารสงสารตำรวจก็สงสารนะที่โดนอ้างชื่อ <laughs> ก็งานเข้าเหมือนกัน
อืมเออ อะไรก็งานเข้า
สวยสวยเลยสวยพุ่งกลับนะ
แต่ตำรวจเนี่ยคืออาจจะเป็นหนึ่งในไม่กี่คลิปที่เรารู้สึกเราดูแล้วเราเห็นใจตำรวจนะ
อ่าเห็นตำรวจ
นะพี่นะตำรวจคือบางทีเขาไปทำหน้าที่อย่างเงี้ยเจอแบบนี้เขาไม่รู้จะทำยังไง
แต่บางทีบางทีผมเนี่ยนะจริงๆเวลาผมไปต่างพื้นที่เนี่ยผมเจออะไรแบบนี้เจอพวกเบ่งๆผมกลัวนะอยู่ครั้งหนึ่งตอนผมเด็กผมยังจำได้เลย
กูทำใจไว้ไม่ได้เหรอ
กลัวจะไม่ได้
ตอนผมเด็กๆอ่ะผมจำได้เลยผมอ่ะ อ่ะไปก็นั่งรถไปเที่ยวต่างจังหวัดกับเพื่อนรถไปเกิดอุบัติเหตุกับรถแต่ผมพูดไม่บ้าแล้วกันนะรถสายส่งของ
อืม
อ๋อหนังสือพิมพ์ใหญ่
สื่อใหญ่ฉบับหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ อ่า
อ๋อ
แม่งโคตรกลางเลยนะ
โอ้โห
เหรอ
สุดๆอ่ะ
อืม
ขนยวนเข้าขนยวนเข้าเมืองเลยเหรอ
เป็นเป็นขึ้นชื่อเลยนะคือเป็นที่รู้กันเลยว่าอย่าไปยุ่งกับเขา
ฮะ ขนยวนเข้าเมืองใช่ไหม
ฮะ
ขนยวนเข้าเมืองใช่ไหม
โอ้โห
ไม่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 เออ
เคยมีขนยวนเข้าเมือง
แล้ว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 
มีมี
ขนยวนเข้าเมือง
ไม่รู้ไม่รู้
มีมีทุกรูปแบบ
ขนผู้ลี้ภัยเข้าเมือง
โอ้โหแต่แต่ไอ้ไอ้รถส่งของฉบับนี้นะแม่งโคตรใหญ่เลยคือสมัยก่อนเป็นที่ว่าผมเนี่ยเจอกับตัวเองกลัวเลย
อืม
จริงป่ะ
แต่เป็นสิบสิบปีมาแล้วนะ
ทุกวันนี้ยัง ทุกวันนี้ยังนั่นอยู่เหรอแอนว่า
ไม่รู้ว่าแบบ
น้อยลงไปเยอะอะ
น้อยลงไปเยอะคือ
น้อยลงไปเยอะแล้วล่ะ
คือเมื่อสักผมเด็กๆยี่สิบปีก่อนเนี่ยโอ้โหแบบ
อืมอืมใช่ใช่พี่เพชรจริงอันนี้จริง
เออพี่ซิ่งใช่ไหมโอ้พี่ซิ่งต้องหลบหมดใช่ไหม
ต้องหลบเออถ้าเจอรถเขานะต้องต้องหลบ
เออแต่จริงนะพี่เคยเจอที่แบบเขา แบบนั่นไฟสูงไล่อะแล้วบีบแต่ไล่เราอะ
ใหญ่มากนะ
แล้วพอขับแซงมาได้เขาก็ปาดเราอะไรประมาณเนี้ยเคยเจอ
เหรอ เหรอ
ไม่ใครตำรวจก็ไม่กล้ายุ่งกับเขานะ
กับตัวเองอะก็เลย
เราก็ปาดกลับได้นี่นะ
คืออย่าว่าแต่อย่าแต่ว่าแหกด่านแล้วปาดหน้าเนี่ยรับรองแหกด่านยังไม่กล้าไปปาดหน้า
<laughs> เออไซส์ เออ
นั่นสิ
แต่แต่สมัยนี้เราไม่รู้เป็นยังไง
อ่า
อาจ
สมัยนี้มี
อันนั้นน่าจะ
จะมีการ
คลิปเยอะต้องระวัง
น่าจะน้อยลงไปเยอะแล้วล่ะเนาะ
พัฒนา เออ
อ่าใช่
อืม
พัฒนาขึ้นนิสัยดีขึ้นหรือว่าอำนาจลดลงก็ไม่แน่ใจ
อ่า
คือตอนนี้ทุกสมัยนี้นะ ไม่มีใครยอมใครอยู่แล้วไง
ใช่ใช่
อ๋อสมัยนี้
อย่างตำรวจเมื่อสักครู่นะถ้าเป็นที่มืดเลยนะถ้าเป็นเจอตำรวจโหดเลยนะ
อ่าอ่า
โดน
โดนแล้วเรียบร้อยนะวิสามัญไปแล้วอ่ะ
อืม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 
หน้าปืนตบก่อนฟันร่วงก่อนเลย
บางทีผมถึงบอกนะว่าแบบเออ เราเนี่ยเป็น
อะไรคะ
เล็กๆ
สิ่งเล็กๆใน
เออ
สิ่งเล็ก
สังคม
จักรวาล
สังคมอนูหนึ่ง
อืม อ่า
โมเลกุลเล็กๆในสังคมอ่ะ
ๆเออแต่เรื่องพูดพูดพูดถึงเรื่อง
คือถ้าถ้าคุณ ถ้าคุณผ่านเรื่อง Interstellar มาแล้วนะ
นี่
อ๋อหนังหนัง
คุณจะ
ได้ดูยังคุณ
ไม่ดู
คุณ
ยังไม่ดู
ยังไม่ออกแผ่น
มันของเราเป็น
คุณจะปลงได้ว่า
ไม่
เป็นไม่
เราเป็นสิ่งเล็ก
ไม่แอน
บอกของเราไปแค่หนึ่งในสองร้อยกว่าช่องที่อยู่ในบน
<laughs> สองร้อยกว่าช่อง คือไม่ก็กำลังจะสิ่งที่พี่เพชรพูดอะถูกนะคะเพราะทุกวันนี้เริ่มตั้งแต่พ่อแม่ผู้ปกครอง
เออ
ชอบเอาลูกตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาล
อ๋อใช่ใช่
เออ
เลยกลายเป็นการการให้เกียรติครูเนี่ยมันน้อยลงไปมาก
น้อยลง
อืมใช่ใช่ใช่
เลยกลายครูเนี่ยกลายเป็นลูกจ้างไปโดยปริยายนะพี่พี่ลองไปดูแบบพ่อแม่
ใช่
อืม
เด็กๆที่โรงเรียนเขามีสตังค์หน่อยนะเขาจะเอาลูกส่วน
อัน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 นี้อันนี้แทรกนิดหนึ่ง
บางส่วนเนี่ย
ผมผมคิดว่ามันเป็นการความเข้าใจผิดในระดับหนึ่งที่
อืม
คำพูดที่ว่าเอ่อเด็กคือศูนย์กลางเนี่ยคือเขาหมายถึงระบบการสอน
ใช่
อ่าแรกเริ่มเดิมทีนะหมายถึงระบบการสอนว่าสมัยก่อนเนี่ยแบบว่า
มาจากครู
อ่ามันคุณเดี๋ยวนี้เนี่ยก็คือแบบว่าโลกมันเปลี่ยนไปหรืออะไรเปลี่ยนไปเนี่ยรูปแบบของการสอนเนี่ย
หลักสูตรอ่า อืม
เราจะยึดเหมือนกับ จริงๆแล้วก็คือลูกค้ามันคล้ายๆมองกันได้แต่ว่าจริงๆมันไม่ใช่นะใช้คำพูดที่ผิดแต่ว่าเราต้องดูว่าเขาแบบ เมื่อก่อนเนี่ยมันทางเดียวกันแต่นี้ก็เริ่มมีปฏิสัมพันธ์เหมือนที่คุณสนธิชอบพูดบ่อยๆว่าใช้ระบบ
อืม
networking อ่ะพูดง่ายๆมีการที่มาแต่ว่าพอยุคหลังๆมันเพี้ยนไปจนแบบว่ากลายเป็นการเอาใจเด็กและเอาเด็กเป็นที่ตั้งเลยเกินไป
อืมอืม
ก็อย่างมีมีคนเพิ่งส่งให้อ่านมาเมื่อสัก
ค่ะ
เดือนก่อนมั้ง ว่า อเมริกาเองเนี่ยเขาเป็นคนริเริ่มไอ้การเอาเด็กเป็นศูนย์กลาง
การเรียนรู้แบบแบบเด็กเป็นศูนย์กลางอ่ะ
อ่าปรากฏว่าช่วงหลังเนี่ยเขาเปลี่ยนเริ่มเริ่มกลับกันก็คือกลับไปเป็นเหมือนเหมือนเดิมก็คือว่า
ค่ะ เหมือนเดิมอืม
ครูต้องเป็นผู้ที่กลั่นกรองแล้วก็ให้กับเด็ก คือเหมือนกับว่า เด็กเองก็ไม่สามารถที่จะมันอาจจะเป็นเพี้ยนไงว่าแบบ
ในความคิดผมนะ
อ่าอ่าอ่า
พอกลับไปเนี่ยเดี๋ยวก็ต้องกลับมาใหม่อี
อืม
เออก็คือว่า
กว่าถ้าจะคือจริงๆหาจุดตรงที่มันเหมาะสม
อืม
ดีที่สุด
ใช่ ก็
ดูแล้วผมสอนจุงเบยสิ
เฮ้ย <coughs> มิน่าวันนี้วันนี้คุณโสพลไม่คึกคักเป็นไม่คึกคักเราลืมไป
อ่ะ
ไม่คืออย่างนี้เมื่อเมื่อผมจะเล่าให้คุณดีนฟังที่ขอคุยกันสองคน
อ่า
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 เงียบๆกล้องแอบไปไม่ต้องถ่ายกันนะ
อืมดูดู
ช่วงนี้นะเห็นหน้าพี่
อ่า โอ้โหเนียนเลย
เป็นปังใช่ไหม
เออ
เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
dead air ตอนนี้ dead air
เออเออ
เป็นเพราะกล้อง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 ไม่ถ่ายก็ได้นะอาจจะ
อันนี้นี่กล้องกล้องไม่ต้องถ่ายนะอันนี้อันนี้คุยกันเล่น
เป็นเพราะอะไรรู้ป่ะ
อ่า
พี่ไปได้สบู่มาแล้วเขาให้ฟรี
อ๋อ
พอพี่ทานนะมันดีๆแบบโอ้ นี่ทำดูหน้านะโอ้
เขาเริ่มอายแล้วเริ่มอาย
เฮ้ยกล้องไม่ได้ถ่ายเขาคุยกัน
ว่าเราไม่ได้อ่าน
อายมากเขินเขิน
คือคือคือความจริงแบบนี้นะฟังบ่อยๆก็อายเหมือนกันนะ
มันดีจริงๆ
มันเป็นความจริงที่เราปฏิเสธไม่ได้ไง
อ่ะแต่
นะ แล้วก็เราก็ได้ยินจากหลายฝ่ายหลายกลุ่มแล้วกันบอกว่าใช้ไปแล้วมันดีอย่างนั้นอย่างนี้เราก็เขินมันนะ
นี่นี่ขนาดเขิน
แต่ แต่พี่พี่ยังพูดไม่จบ หมดเร็วเร็ว
หมดแล้ว ผมจะเล่าให้ฟังพี่พี่
ครีมก็ดีนะเดี๋ยวเดี๋ยวครีมก็ดี
อ่า
อ่าอ่า
พี่ผมเล่าให้ฟังนี่เรื่องจริงเลยนะ
เออเออเออ
ผมไปทำงานอีกช่องใช่ไหม
เออ
เด็กเป็นสิวเยอะเลยอ่ะ
อืมอืม
เอาเขาว่าไอ้สิวไปนี่เดี๋ยวเอาสบู่ไม่ใช้
โห
เฮ้ย
เดี๋ยว
ฮะ
อยู่กันมาเป็นไม่รู้กี่สิบปีเพิ่ง
เอ้ย เออ
ไม่ใช่แต่คุณหน้าไม่มีสิวอ่ะแต่เขา
ให้ เด็กมาเจอนิดเดียวอ๋อ
อ๋อ
หน้ามีสิวเต็มหมด
อ๋ออันนี้เป็น
เขามีความ
เลยไง
เป็นความเอื้ออาทรเอื้อ
ต้องการอ่าเขาต้องมีความ
คือสิวเต็มหมดเลยนะบอกว่า
อาทรจากผู้ใหญ่
เพราะอย่างนี้นะเดี๋ยวจัดการให้เอาสิวเอาสบู่ใช้แล้วก็ไอ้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 
แต้ม
แต้ม
แต้มเตรียม
สิว
สิว
สิวใช้ เขาใช้ สามวันโผล่หน้ามาบอกหายไปเยอะเลย
อืม
แล้วเขาแต้มสิวทำไงป่ะเขาละเลงข้างหน้าเลย พี่ขอกดใหม่ได้ไหมบอก
โอ้โห
แต่ว่าสิวหินเอยอะไรเอยเลยหายเกลี้ยงเลย
เหรอ
ผมว่าคุณถ่ายภาพนี้ไว้นะต่อไปผมจะขึ้นเว็บแล้วผมจะมาขายเฟซโฆษณาให้
เป็นพรีเซนเตอร์เป็นพรี
แต่ต้องจ่าย
คุณ
เซนเตอร์
เขาด้วยนะ
ไม่จ่ายผมให้สูก็ฟรี ครีมก็ฟรี
ไม่ไม่เดี๋ยวเดี๋ยว
ผมให้ฟรีตลอด
ไอ้ไอ้แต้มสิวนี่ไม่เคยเอามาให้ดูเลยหน้าตาเป็นยังไง
เป็นเป็น
แต่คุณไม่มีสิวนี่
เออ
ไม่ใช่อยากดู
อ่า
อยากโฆษณาอย่างอื่น
เป็นเป็นหลอดเล็กๆเป็น
อ่
บ้าง
หลอดเล็ก
มัน
า
ๆยาว
ไปแต่สบู่บางทีแบบ
เออ
เดี๋ยวนี้วัยรุ่นดูเราเยอะนะ
อ่า
พกแต้มสิว
สมัยก่อนคุณยินจำได้ตอนเราสมัยเด็กๆอ่ะมันคือฮาดังมากเลยด็อกเตอร์สมชาย
แต้มสิว
สมชาย
ขึ้นมา
ๆอืมอืม
อ๋อ
จากสบู่ปกติอยู่ดีมันมีด็อกเตอร์สมชาย
อ่าอ่าอ่าใช่
เขาบอกนี่นะบอกโอ้หนูไปหนูไปเสียให้พวกคลินิกนี่นะอะไรนี่นี่วุฒวุฒเนี่ยนะ
อืม
สามหมื่นสี่หมื่นเนาะเอามาจิ้มฟันมาจิ้ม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 แล้วหน้าหนูเป็นรูหมดเลยน่ะ
อืม
มันอาจจะไปรักษามาแล้วเพิ่งเห็นผลไปตอนสบู่มาผมลอยได้
ไม่มีหรอกก็หายหมดแล้วบอก
คือ
ตกลงนี่จะช่วยหรือจะอะไร
คือเราต้องตั้งสมมติฐานแต่ว่าเรารู้ว่าของเขาดี
นี่ ดีของเขาดีนะนั่นน่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวสรุปแล้วมีสบู่มี น้ำสิว
มี
อ่า
มี night cream day
night cream day cream
นั่นคือครีมโร
cream สี่อย่าง
เออ
ออน
โรออน
มา
โฟมนะ
ห้าโฟมหก
อ่าแค่นี้ก่อนพอได้พอแล้วซื้อเอนไซม์ดื่ม
เอ๊ะเอ๊ะ โฟมโฟม
เอนไซม์ดื่ม
ได้โฟม
เมียเราน่าจะชอบนะดีนโฟมเนี่ย
มี
มีด้วยเหรอ
มีสิผมน้องหน้ามีสิ
เอา
เออ
ไม่เคย
เป็นตลอด
ทำไมไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
อ่
เลยวะ
ไม่เคยได้
า
เดี๋ยวเอางี้
สัมผัสเลย
คราวหน้ามาให้
จัดรายการมาสามปีอะเคยเห็นอะไรบ้างของพี่โสสบู่อย่างเดียว
มีสบู่อย่างเดียว
สบู่อย่างเดียว
อันนี้ใกล้ช่วงปีใหม่แล้วมีจัดเซตไหม
เออจัดมา
มีมีในร้านมี
อ่ะของ
พี่โสพี่โสเราเรามาแจก แฟนรายการเรากันหน่อยดีกว่าไหม
โอ้โห
ห้าเซตห้าเซตอ่ะ
นะ
โอ้โห
นะโอเค
ห้าเซตห้าเซต
เออเดี๋ยวแอนแอนแอนจัดมาแจกแฟนรายการนะ
ห้าเซตห้าเซต
อ่า
ตับด้วย
ก็ห้าเซตก็เหลือ สามเซต
เหลือสาม
ไม่แจกรายการล้วน
อ่
เอ
แจกแฟนรายการ
า
อนะนะ
ล้วน
พูดเล่น
นะ
แจกแฟนรายการ
เออ
ห้าเซต
เลย
อ่ะ
อ่า
โอเคงั้นเดี๋ยวพักกันก่อนค่ะช่วงหน้ากลับมา
แล้วก็ ห้าเซตนี่ประกอบด้วย
ฮะ
ฮะ
ก็เนี่ยของเขาอ่ะ
ห้าเซตบวกสามก็ได้
เออเออเอออ่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม
โอ้โห
ดีใจจุงเบย
เอ
อ่าอ่าวันนี้คึกคักหน่อย
อ
ดีใจออกน้องหน้าเลย
เออ
พักกันก่อนสักครู่ค่ะ